ครับ สวัสดีครับ พบกับผม เค ที คนลุยสวนนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมา ฉีดบำรุง ต้นผลไม้ของเรานะครับ เป็นชุดขยายใบนะครับผม ครับชุดนี้ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ย เคมีนะครับ สูตรเสมอนะครับ ตัวนี้ช่วยให้ พืชนะครับ ใบเขียวใบหนานะครับ แล้วก็ช่วยให้แข็งแรงนะครับ วันนี้ผมจะใส่ประมาณ ยี่สิบซีซีนะครับ ต่อต่อน้ำหนึ่งถังนะครับ ก็จะใส่ประมาณ ยี่สิบซีซีนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับผม ครับ ส่วนตัวนี้เป็นสาหร่ายอะมิโนนะครับ ยี่สิบแปด ชนิดนะครับ อยู่ในขวดเดียว ตัวนี้ก็ช่วยให้ ใบขยายนะ ขยายใบนะครับ แล้วก็ช่วยให้ใบ กว้างใบเขียวเข้มนะครับ ช่วยให้แข็งแรง นี่ก็จะใส่ ยี่สิบซีซีเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้เป็นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายบวกอะมิโน ครับ ส่วนตัวนี้เป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ ตัวนี้ช่วยให้ ต้นพืชของเราแข็งแรงนะครับ แล้วก็ช่วยให้ ติดดอกได้ดี ช่วงมีดอกก็จะช่วยบำรุงดอกนะครับผม ตัวนี้ก็จะใส่ ยี่สิบซีซีเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพอผมเติมน้ำเสร็จ เดี๋ยวเราก็ไปฉีดในสวนกันเลยนะครับผม น้ำก็เต็มแล้วครับผม เดี๋ยวไปฉีดในสวนกันเลยครับ ตามมาเลยครับ อันนี้คือต้นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับ ก็จะมาฉีดสะสมอาหารครับกล้องมาใกล้ครับ ครับก็เราก็จะมาทำใบนะครับ ช่วงนี้จะเป็น ช่วงทำใบสะสมอาหารให้กับต้นผลไม้ของเรานะครับ ก็จะทำให้ใบเขาเขียวๆอย่างนี้นะครับ เข้ม เพื่อที่จะ ทำดอกในช่วง หน้าหนาวหรือว่าช่วงปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดพ่น ครับ นี่นะครับหลังจากที่ผมทำใบตั้งแต่ฤดูฝนนะครับ ครับ ใบชุดนี้จะเป็นใบชุดแรกนะครับ กล้องซูมใกล้ๆนะครับผม นี่จะเป็นใบชุดแรกที่ผมทำนะครับช่วงช่วงฤดูฝนนะครับ ส่วนชุดที่สอง ก็จะเป็นชุดอ่อนอย่างนี้นะครับ เราจะมาฉีดพ่นให้ ใบชุดที่สองนี่เป็นเขียวเข้มแบบนี้นะครับ นี่เป็นชุดที่สามนะครับ พอเสร็จชุดที่สามปุ๊บเราก็จะเริ่ม ใส่ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับให้กับต้นผลไม้ของเรานะครับ ส่วน ยอดที่ออกมาอย่างนี้นะครับให้เรา ฉีดยาฆ่าแมลงป้องกันไว้นะครับผมไม่งั้นแมลงนะครับเขาจะมากินนะครับเขาชอบมาก เดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่เป็นขี้ของแมลงเนาะที่เขามากินนี่ครับกินยอดตัวนี้ ยอดอ่อนเดี๋ยวต้องฉีดยาป้องกันแมลงไว้แล้วครับ ครับหลังจากที่เราทำยอดชุดที่สามเสร็จนะครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการเตรียม เตรียมทำดอกนะครับในช่วง ปีใหม่ช่วงธันวามกรานะครับ ชุดนี้เราต้องต้องทำใบให้เขามีความอุดมสมบูรณ์นะครับเขียวเข้มอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าดอกเอ่อถ้ายอดนะครับยอดออกในช่วงเดือน ธันวานะครับหรือมกรานะครับ ผลไม้ของเราอาจจะไม่เป็นดอกนะครับผมเพราะว่ายอดเขายังไม่แก่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำ ยอดให้เขาแก่นะครับ นะครับนี่มีชุดที่สามนะครับ ยอดชุดสามเริ่มแตกนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ฉีดพ่นพ่นมากนะครับ เนื่องจากว่ายอดเขายังอ่อนอยู่นะครับ ก็จะฉีดต้นที่มัน ใบที่เป็น ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่เป็นอย่างนี้ เราจะฉีดช่วงใบที่เป็นอย่างนี้ ส่วนใบอ่อนอย่างนี้นะครับ ผมจะแจงจะยังไม่ฉีดนะครับ ก็จะรอให้เขา เขียว มีลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็จะฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ป้องกันแมลงไว้ ต้นนี้ผมก็ยังไม่ฉีดนะครับ โอเค มาดูต้นนี้ครับ นี่เป็นมะปรางนะครับผมมะปรางหวาน ตัวนี้ก็ฉีดได้นะครับทำทำใบให้เขียวนะครับ มะปรางก็จะมีอยู่สี่ต้น นะครับในสวน นี่ก็มะปรางนะครับ เป็นมะปรางหวานเหมือนกันปีที่แล้วมีลูกนะครับ ปีนี้ก็รอลุ้นนะครับจะทำลูกเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเงาะนะครับปีที่แล้วก็มีลูกนะนี่นะครับ ใบชุดที่สองอย่างนี้นะครับเราจะเราจะมาทำใบให้เขาเขียวเข้มนะครับให้เขาเขียวอุดมสมบูรณ์แบบนี้ นะครับ ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนตุลาเนาะผมก็พอหมด ยอดชุดที่สามแล้วก็ผมจะ เริ่มหาปุ๋ยนะครับสะสมอาหารให้กับเขา เนี่ยชุดที่สามเขากำลังจะเริ่มเริ่มมียอดนะครับ พอยอดชุดนี้แก่ผมก็จะสะสมอาหารนะครับให้กับ ต้นผลไม้ของเรานะครับ นี่ครับผม ต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับ เงาะโรงเรียน ตัวนี้เพิ่ง เอามาเสริมนะเพิ่งปลูก ต้นละร้อยนะครับสูงน่าจะประมาณหนึ่งเมตรเนาะ ต้นละร้อย นี่ก็เป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็เหมือนกันนะครับผม ในช่วงฤดูฝนนะครับ ตามที่ผมศึกษามานะ เขาบอกว่าให้แต่งกิ่งให้โล่งนะครับ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ย เร่งยอดนะครับให้ยอดเขาออกพอยอดออกก็บำรุง บำรุงใบให้เขียวเข้มนะครับสามชุดเหมือนกันนะครับ พอเข้าสู่ช่วง ธันวางดน้ำเลยนะครับไม่ต้องให้น้ำนะครับ ไม่ต้องให้น้ำให้เขาแล้งเลยนะครับ พอเขาแล้งก็จะเริ่มทำยอดนะครับเดี๋ยวผมปีนี้ผมจะมารอ ลองทำนะครับ นครพนมหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นเงาะนะครับ ดูจากที่ผมบำรุงใบไปนะครับ ใบใหญ่มากเลย ดูครับ ปีนี้น่าจะมีลูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ คอยมาติดตามกันนะผม นะครับ ครับสำหรับสำหรับท่านใดนะครับที่ดูคลิปนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดมีดอกมีลูกนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ให้ทุกท่านดูเรื่อยๆนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ขอฝากนะครับผม ก็ฝากผู้ติดตามทั้งหมดหรือว่าใครที่เข้ามาดูนะครับ ผมก็ขอฝากด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Uh.